สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ศาลาแก้วกู่ครับผม อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับผม วันนี้พามาเที่ยวมาดู เรียกว่าสถาปัตยกรรมนะครับ เทวาลัยต่างๆนะครับผม ดูความงดงามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิน พาเที่ยวชมดูครับผม ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ก็เราเดินทางครับออกจากที่ ตัวจังหวัดไม่นานนะครับ เดินทางออกจากตัวจังหวัดประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเส้นทางไป อำเภอโพนวิสัยนะครับ เราจะแวะกันที่ ศาลาแก้วกู่นะครับผมศาลาแก้วกู่ก็เดี๋ยวตามกันต่อนะครับ ตามกันต่อ ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมน่าท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวก็เข้ามากันเยอะนะครับผม นักท่องเที่ยวเข้ามากันเยอะ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นราหูนะครับผม เทวาลัยพระราหู อมจันทร์นะครับผม จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ เอ่อจังหวัดหนองคายนะครับผม จังหวัดหนองคาย เป็นเขาเรียกว่าศาลาแก้วกู่นะครับศาลาแก้วกู่ จะประมาณนี้นะครับผม เทวาลัยต่างๆนะครับ พามาเที่ยวมาชมครับผม มุมนี้ค่อนข้างสวยเลยครับ สูงๆทั้งนั้นนะครับผม ว้าว น่าสนใจมากครับ ใครที่อยากมาเที่ยวครับ เส้นทางก็อยู่ เอ่อทางไปอำเภอโพนวิสัยนะครับ ออกจากตัว หนองคายมาประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรนะครับผม อ๋อสูงสูงครับ สูงสูงเลยนะครับผม นี้ก็เป็นพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ สูงมากครับผม น่าจะยี่สิบเกือบสามสิบเมตรได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ใครที่อยากมา ท่องเที่ยวดูสถาปัตยกรรมสวยๆงามๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นั่นก็จะเป็นพระสังฆจายนานะครับ หรือว่าพระสังฆจาย นะครับผม หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมการปั้นรูปต่างๆนะครับ อืม นี่จะประมาณนี้นะครับผม รูปปั้นต่างๆนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นพระแม่คงคาเทพเอ่อเทพเจ้าแห่ง ธาตุน้ำนะครับผม มุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับผม เป็นค่อนข้างที่จะอายุเก่าแก่ พอสมควรแล้วนะครับ ตั้งแต่เกิดมาได้ยินจำความได้ว่าได้ยินมาแล้วนะครับผม ศาลาแก้วกู่นะครับ เส้นทางต่างๆ จะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ ใครอยาก มา แวะเที่ยวชม นะครับ สถาปัตยกรรมการปั้นปูนต่างๆ ก็ มี การสลักได้ศึกษาการอ่านได้ นะครับ นี่ก็จะเป็น เทวาลัยปางนี้คือเจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จหนี ทิ้งราชสมบัติเวียงวังนะครับ ตอนนี้นะครับพอออกบวชนะครับผม มีให้ ศึกษานะครับ ก็เดินแทบ ผมว่าค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับกว้างขวางมากพอสมควร นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูปลาตัวใหญ่ๆปลาบึกตัวใหญ่ๆกันนะครับ อืมนี่ก็อีกพระพิฆเนศนะครับผมอีกหนึ่งความเชื่อนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้ดูได้ชมกันนะครับผม อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเทวลึง คือคุณพระบิดา ทางตะวันผ่านเข้าช่องกายนครนะครับผม อีกมุมนี้ก็นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยอะนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นสถาปัตยกรรม ที่น่าตื่นตาตื่นใจก็ใครชอบแนวนี้ก็มาได้ครับผม ที่จังหวัดหนองคายนะครับที่จังหวัดหนองคาย จะประมาณนี้นะครับผม
ไปหาสองสองกับสองหนึ่ง
ก็จะประมาณนี้นะครับผม ใครที่ชอบสายมูสาย เอ่อ แบบศึกษา โบราณก็ บริเวณนี้น่าสนใจมากครับผมน่าสนใจมาก ศาลาแก้วกู่นะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สวยงามครับสวยงาม ก็พาดูพา ชมบรรยากาศนะครับผมพาดูพาชมบรรยากาศ ที่บริเวณนี้นะครับศาลาแก้วกู่ครับหนองคาย อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับผมนี่คือ ทางเจ้าแม่เอกไคนะครับเป็นเจ้าแม่เอกไคนะครับ ปั้นได้อย่างสวยงามนะครับผมเจ้าแม่เอกไค นะครับย่าทวดเอกไค ดูอีกครั้งครับผมดูอีกครั้ง เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลาที่บริเวณบึงนะครับ ในบริเวณศาลาแก้วกู่แห่งนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพรวมครับผมภาพกว้างๆนะครับภาพกว้างๆได้ให้ดูกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ นี่บริเวณด้านหน้าศาลานะครับหน้าหน้าศาลา ก็บริเวณนี้จะเป็นบ่อปลาเดี๋ยวเราจะไปดูปลากันครับ นี่นะครับผม ก็ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม จะประมาณนี้นะครับที่ศาลาแก้วกู่นะครับผมเก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้ดูกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ อ้าวลืมลืมลืมพาไปดูปลา เก็บภาพบรรยากาศครับผมประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูปลากันครับ ก็ตอนนี้เรามาที่ บ่อปลาแล้วครับบ่อปลา ว้าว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  อืมเป็นไงบ้างครับผมเป็นไงบ้าง ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย นี่คือปลาบึกครับผมปลาบึก โอ้ สุดยอดจริงสุดยอดมากครับผม ก็โอเคนะครับประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ